นาคราชบันดาลโชควันนี้ครับอยู่กับหญิงสาวที่เรียกได้ว่าทั้งสวย ทั้งรวยทั้งเก่งนะครับ ฟังดูอาจจะเป็นชีวิตที่เหมือนโรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ แต่ว่ามีเหตุการณ์ที่ทำให้เธอต้องสูญเงินหลายล้านบาทนะครับ แต่เพราะว่าความเชื่อและความศรัทธาต่อพญานาคทำให้นาคราชได้บันดาลโชคและความสำเร็จให้กับเธอ วันนี้ครับนาคราชบันดาลโชคจะไปพูดคุยกับคุณลิลลี่วันมณีนะครับ เรื่องราวของวันนี้จะเป็นอย่างไรไปพูดคุยกับเธอครับ อย่างที่ผมได้บอกไปในตอนเริ่มรายการนะครับ ว่าวันนี้ผมอยู่กับคนที่เรียกได้ว่าทั้งสวย ทั้งรวย ทั้งเก่ง แต่ว่า
โอ้โฮ
สุดท้ายแล้วครับคุณลิลลี่มันมักจะมีบางอย่างให้ประสบพบเจอ และจุดเปลี่ยนนั้นก็ทำให้คุณลิลลี่ได้เริ่มต้นมีความเชื่อในพญานาค มันเริ่มต้นขึ้นได้ยังไงครับ
เริ่มต้นจากความไม่เชื่อค่ะ
อืม
คือย้อนไป 5 ปีที่แล้ว
ครับ
มีรุ่นพี่คนหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ให้เขาเป็นหนึ่งในอาจารย์ของเรา
อืม
เขาเป็นคนแรกที่บอกเราว่าเราเป็นนางรำลูกรักของปู่ศรีสัตตนาคราช
อื ม
เราไม่ได้เชื่อเรื่องพญานาค
อืมครับ
แล้วก็ไม่ได้บูชา แล้วก็ไม่ได้ลบหลู่
อืม อืม
เราบูชาแค่สิ่งเดียวคือพระพุทธเจ้าไม่เอาองค์เทพอะไรใดๆทั้งนั้น
อืม อืม
จนกระทั่งเขาบอกให้เราไปรำ
อืม
ถวายปู่
ครับ
เพื่อที่จะรับโชค
อืม
รับทรัพย์
ครับ
เราบอกเราไม่เอา เราไม่รำ
ปฏิเสธเลยตอนแรก
เรารำไม่เป็น เราก็เลยปฏิเสธไป
ครับ
แล้วเราก็ได้เจอดี ไอ้แค่เราปฏิเสธว่าเราไม่รำ
อืม
เราไม่ได้ลบหลู่นะ
ครับ
มันเจอโชคไม่ดีมากกว่า
อืม
เราป่วย
ครับ
ปวดท้องมากๆ ในขณะที่เดินทางไปโรงพยาบาล ลี่มีความรู้สึกว่ามันมีงูมารัดอะค่ะ
ความรู้สึกตอนนั้นเหมือนมีงูมารัดขณะไปโรงพยาบาล
งูแบบ งูตัวใหญ่มาก เรานึกอะไรไม่ได้
อืม
สัมผัสได้คืองู
อืม
รัดแล้วเราหายใจไม่ออก ก่อนที่เราจะไปโรงพยาบาล ก่อนที่จะป่วยเนี่ย เรารับรูปปั้นองค์พญานาคเล็กๆมาองค์หนึ่ง
ครับ
แล้วก็เอาไปวางไว้ที่โต๊ะเครื่องแป้ง
อืม
ซึ่งมันอยู่ใต้เท้าของเรา
อืม
แล้วเราก็ลืมไปเลย จากนั้นเราก็ฝันน่ากลัวมาก ฝันไม่ดีมาก เหมือนมีคนครึ่งคนครึ่งงูตาแดงแบบชี้เรา
อืม
แค่สายตาก็เหมือนเราตกนรกทั้งเป็นแล้วอะ เราไม่ได้คิดถึงพญานาค
ครับ
เราคิดแค่ว่าเป็นฝันร้าย
อืม
2 วันต่อมาลี่ป่วย ขออนุญาตเลยนะ ลี่ทำแบบหายใจแบบ <gasps> <gasps> เหมือนจะขาดอากาศหายใจแล้ว
มันจะขาดใจ ครับ
วินาทีที่ลี่จะขาดอากาศหายใจภาพรูปปั้น
อืม
ที่อยู่ใต้เท้าลี่อะค่ะ ลอยมาเลยค่ะ ไม่เคยนึกถึงพญานาค
อืม
แต่ลอยมาเลย ตอนนั้นก็เริ่มกลัวมากๆ ถึงเชื่อว่า
อืม
พญานาคมีจริง พูดในใจว่าปู่หนูขอโทษ
อืม
ปู่หนูขอโทษ ยิ่งพูดในใจท่านก็ยิ่งรัดแน่น จนลี่ต้องหายใจใหญ่ๆเฮือกสุดท้ายแบบ
อืม
<gasps> ปู่หนูขอโทษ ลุกขึ้นจากเตียงแล้วปู่หนูขอโทษ
อืม
ปู่หนูขอโทษ
มันเหมือนเรากำลังจะขาดใจแล้วเราต้อง
ใช่พอเราจะเปล่งเสียงออกไปเนี่ย
พยายามบอกอะไรบางอย่าง
แล้วก็หายใจโล่งขึ้น
ครับหลังจากนั้นก็หายใจคล่องเหมือนเดิม
คล่อง ออกจากโรงพยาบาลยกหูโทรศัพท์หารุ่นพี่
ครับ
ที่พยายามบอกให้เราไปรำให้ปู่เนี่ย
อืม
เราโทรเลยว่าแม่หนูจะไปรำ
อืม
ที่ไปรำคือเรากลัวตาย แล้วตั้งใจว่าจะเอาพญานาคที่เขาให้มาเนี่ยเอาไปคืน แล้ววันที่ไปรำคือมันมีเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้น
ครับ
เราวันที่เราไปรำเรายังกังวลอยู่ว่า
อืม
รำออกไปแล้วมันจะ เป็นยังไงนะมันจะดูตลกหรือเปล่าแต่ในขณะที่รำที่เขาให้สวด
ครับ อืม อืม
อะไรเกี่ยวกับปู่สักอย่างนะคะ
ครับ
มัน เกิดมาไม่เคยขนลุกแบบ
อืม
ลุกเหมือนลุกตัวเบาลุกแบบ เหมือนจะลอยได้ มันลุกผิดปกติ
อืม
แต่ตอนที่เขา เปิดเพลงรำ
อืม
ตัวเรารำไปเอง
อืม
ถามว่าควบคุมได้ไหม เราควบคุมไม่ได้ แต่เรารู้ทุกอย่าง
ครับ อืม
ว่าเรา รำอะไร แต่ไปท่าไหนเราไม่รู้
เรา รู้สึกตัวแต่ร่างกายเรารำไปเอง
รำไปเอง
อืม
มีความสุขมาก มันเหมือนเราได้ปลดล็อกอะไรบางสิ่งบางอย่าง
อืม
เชื่อแล้วว่าเราคือนางรำของปู่
อืม
รุ่นพี่เป็นปู่ มีร่างมาเข้าปู่มาเข้าร่างแล้วให้เราไปรำ
ครับ
ตอนที่เขาเป็นปู่เขาพูดกับเราว่า จำเอาไว้ เจ้าจะได้ดีเพราะการรำ และการรำจะติดตัวเจ้าตลอดไป
อืม
จะสามารถรำเปิดทรัพย์ให้กับตัวเอง แล้วก็เพื่อนมนุษย์ที่มีบุญสัมพันธ์ด้วยกันได้
อืม
มหัศจรรย์คือเราทำรำได้
อืม
และสวยมาก
อืม
ทั้งที่ไม่เคยเรียนรำ วันแรกที่ลี่รำ ลี่รำวันนี้ พรุ่งนี้ลี่ได้รับทรัพย์ มันเป็นทรัพย์ที่เยอะมากค่ะ ไม่เคยคิดว่าปู่ให้อะไรมันจะรวดเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
เรารำวันนี้คือพรุ่งนี้มันจะได้เลยเหรอ
พรุ่งนี้ได้เลย
พอ1ปีต่อมาได้มีโอกาสไปรำที่ เชียงราย ลี่รำวันนี้ แล้วพรุ่งนี้ได้ทรัพย์ ลี่ย้อนกลับไป1 ปีที่แล้ว เอ๊ะ หรือว่าปู่ให้ทรัพย์เราจริงๆ
อืม อืม
เราก็เลยเชื่อว่าปู่ให้
ปู่เป็นคนให้อืม
ทรัพย์ งานที่ได้
ครับ
ส่วนมาก อันนี้ มันก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์อีกนั่นแหละ ส่วนมากจะเกี่ยวข้องกับปู่พญานาคหมดเลย
อืม
ถ้าทุกครั้งที่ลี่ได้มีโอกาสไปรำ
อืม
ถ้าลี่ขอ ส่วนมากมักจะสำเร็จ ลี่มีคอนโดอสังหา
ครับ
ซื้อเอาไว้ แล้วพยายามขายมาตลอด1
อืม
ปี ขายยังไงก็ขายไม่ได้ แล้วมันเหลือเวลาแค่2 วันเขาจะมายึด
อืม
เขาโทรเข้ามาเองเลยค่ะ
โอ้
แล้วปลดหนี้ได้10 ล้านแบบ ขอ10 ล้านก็คือ10 ล้าน มันจบที่10 ล้าน
อืมขอเท่าไหนก็ได้เท่านั้นเลย
ใช่ ลี่ขอ5 ล้าน ลี่ได้5 ล้าน
อย่างคุณลิลลี่นะครับขอเมื่อได้ในสิ่งที่ขอแล้วเราให้อะไรกับปู่ครับ
ก่อนที่ลี่จะขอลี่ไม่ขอเปล่า
อืม
ขอแล้วมันได้อย่างรวดเร็ว สิ่งแรก ลี่จะต้องปฏิบัตินั่งสมาธิ
อืม
สงบสติอารมณ์ แล้วส่งบุญให้ปู่
อืม
ในการปฏิบัติ ปู่ขอแค่นี้
อืม
คุณอยากได้อะไรอะ
อืม
คุณได้หมด
อืม
ลี่เชื่อเหลือเกิน เพราะลี่
อืม
ปฏิบัติแล้วลี่ก็ได้สิ่งนี้ ก่อนที่เราจะได้อะไรจากท่านเนี่ย เราจะต้องมอบบุญให้ท่านก่อน
ครับ อืม
การที่เราจะขออะไรแล้วได้อย่างรวดเร็ว คือเราต้องส่งพลังบุญให้ท่านก่อน
อืม ส่งบุญให้กับองค์ปู่ก่อนแล้วสิ่งนั้นก็จะคืนกลับมาให้เราเองได้มีโอกาสคุยกับหลายๆคนในนาคราชบันดาลโชคเขามักจะบอกว่าถ้าจะขอเรื่องใดให้ขอแค่เรื่องเดียวเราไม่ควรขอวันวานวันวานไปเรื่อยๆอันนี้ก็เหมือนกับที่คุณลิลลี่บอกว่าเราควรอยากได้เรื่องนี้เราก็ขอกับองค์ปู่เรื่องนี้ให้สำเร็จก่อน
ใช่ ใช่
แล้วถ้าเราอยากได้เรื่องอะไรเพิ่มเติมเมื่อสิ่งนั้นสำเร็จแล้วเราค่อยขอองค์ปู่ไปใหม่
ใช่ ต้องเจาะจงขอเรื่องเดียว
อืม
เอาที่มันสามารถแตะต้องได้
อ่า ไม่เกินไป
อย่าไปเกินไป เอาที่มันแตะต้องได้และแตะต้องง่าย
อืม
ขอแล้วอย่ายึด ขอแล้วปล่อยเลย
อืม
ปล่อยแล้วให้เรามีความสุข เราเชื่อในความขอ
อืม แล้วอย่างตอนนี้ครับ เราอยู่บริเวณลานศรีสัตนคราชต้องถามคุณลิลลี่ว่า รู้สึกยังไงครับ
พญานาคองค์แรก ที่เชื่อ คือพ่อปู่ศรีสัตตนาคราช
อืม
โดยมีรุ่นพี่บอกว่าลี่เป็นนางรำ
อืม
ลี่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพญานาคชื่ออะไรอะไรแบบไหนไม่รู้
อืม
เริ่มต้นคือพ่อปู่ศรีสัตตนาคราช ได้รับพลังงานดีๆ
ครับ
เราจะมีความสุข แล้วทุกครั้งที่กลับไปเราก็ แต่ก่อนที่จะมาถึงที่นี่ ลี่มักจะฝันถึงท่านเสมอ ไม่ว่าจะเป็นพญานาค
อืม
องค์เทพ เทวาใดๆก็แล้วแต่ เมื่อเราเชื่อมจิตกับตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ เราจะรับรู้สภาวะธรรมเกิดขึ้น
อืมต้องบอกว่ารายการตามรอยนาคราชครับ ทำงานร่วมกับพี่เอพศินแล้วผมก็ต้องบอกว่ามันมีจุดเชื่อมโยงอะไรบางอย่างหรือเปล่าครับที่ทำให้ครั้งหนึ่งคุณลิลลี่ก็เคยได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่เอพศินซึ่งถือว่าพี่เอพศินก็เป็นหนึ่งในสายยานาคราชเหมือนกัน
อ๋อค่ะ สาธุเลยขอบคุณบารมีพี่เอพศินมากๆที่พี่เอพศินเป็นคนหนึ่งที่เมตตาลี่มากๆเลย
ครับ อืม ครับ
ตอนเด็กๆเราดูเขา
อืม
โอ้ผู้ชายคนนี้แบดบอยนะน่ากลัวจังอะไรเงี้ยแต่พอเรามาเจอตัวจริงคือ
<chuckles> คนละเรื่องเลย
เปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลยแล้วก็เราได้สิ่งดีๆจากพี่เอพศินเยอะมากแล้วลี่เชื่อลี่ไม่เคยขออะไรปู่แล้วไม่ได้
อืม ครับ อืม ครับ
เหมือนมันจะต้องมีบุญสัมพันธ์กันแหละ
อืม
ถ้าไม่มีบุญสัมพันธ์พี่เอก็คง ไม่ได้เมตตาลี่ขนาดนี้
ในฐานะที่คุณลิลลี่เป็นคนรุ่นใหม่เป็นดารานักแสดงอยากให้ฝากถึงคนที่อยากจะเชื่ออยากศรัทธาในพญานาคหน่อยครับว่าต้องเริ่มยังไงควรมีขอบเขตประมาณไหนครับ
ขอฝากนะคะทุกคน ที่ศรัทธาพ่อปู่พญานาคไม่ใช่แค่พ่อปู่พญานาค จะเป็นองค์เป็นเทพ
ครับ
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดก็แล้วแต่ในตัวเราทุกคน
อืม
มีองค์เทพปกปักรักษาเราอยู่ถ้าคุณเชื่อ
ครับ
จากจิตวิญญาณเดิมแท้ของคุณว่าท่านดูแลเรา ท่านคอยปกป้องเราท่านไม่ทิ้งเราไปไหนคุณก็จะเป็นลูกรักของท่าน
อืม
ลี่เชื่อเรื่องนี้การที่คุณขอลี่ขอแนะนำเลยคุณต้องส่งพลังบุญ
อืม
ถึงท่านก่อน
ครับ
ให้ท่านก่อน
อืม
แล้วปล่อยวาง
อืม
อย่ายึด แค่นี้เลย
ก็ต้องบอกว่าวันนี้รายการนาคราชบันดาลโชคนะครับได้รับโอกาสดีๆในการพูดคุยกับคุณลิลลี่เพราะอย่างที่บอกครับว่าคุณลิลลี่ถือเป็นคนรุ่นใหม่เป็นดารานักแสดงแล้วก็
ค่ะ
จุดเริ่มต้นจากความไม่เชื่อเลยจนมีจุดที่เรียกได้ว่าพลิกผันจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดนะครับ
ค่ะ ใช
แล้วก็อ่งค์ปู่ก็ได้มาช่วยไว้หลังจากนั้นคุณลิลลี่ก็เพียรพยายามครับนั่งสมาธิทำความดีต่างๆส่งมอบพลังนั้นให้กับปู่แล้วปู่ก็บันดาลโชคทรัพย์กลับมา
มากๆ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของนาคราชบันดาลโชคที่ได้นำเสนอให้กับคุณผู้ชมในวันนี้ครับยังไงอยากให้คุณผู้ชมถ้าอยากติดตามคุณลิลลี่ต้องติดตามที่ไหนยังไงครับ
ก็สามารถติดตามลิลลี่ได้ใน Facebook
ครับ
นะคะลิลลี่ค่ะลิลลี่นะคะ
อืม
LNLLY NALNLLY IG ก็ชื่อเดียวกันก็สามารถติดตามได้ค่ะแล้วก็เร็วๆนี้ลี่ก็จะทำเพจของลิลลี่
อืม อืมครับ
เร็วๆนี้ก็ติดตาม ได้นะคะ
ยังไงวันนี้รายการนาคราชบันดาลโชคต้องขอบคุณคุณลิลลี่มากๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
หวยนาคราชมีโชคลาภได้ทุกวัน ขอพรได้ดังฝัน เงินสวรรค์ประทานมา บารมีปู่นาคทรัพย์มีมากเห็นทัน ตาลูกหลานจึงกล่าวมาให้ท่าน ฟัง